สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมจิตจะขอต้อนรับท่านเข้าสู่ ช่วงเวลาข่าวของท่านนะครับผู้ชมครับนะครับจากทีมงานข่าว360มิตินะครับประเด็นร้อนในวันนี้ก็คือมี2ประเด็นด้วยกันหมายความว่าประเด็นที่พี่น้องประชาชนกำลังจับตามองอยู่ก็คือการปรับปู3คุณผู้ชมครับปู1ก็คือปูพงศิษฐ์ ปูที่2ก็คือปูโรคเบี้ยวครับผู้ชมครับ ต้องปรับครับดูหมอแม่นมากพักหลังเนี่ยครับดูออนไลน์ชัดเป๊ะทุกคำทุกถ้อยทุกวันเกิดราศีผู้ชมปูที่3นี่คุณผู้ชมครับก็คือปูเสื่อนอนกัน2คน หมายความว่าจะไปปูที่ไหนก็แล้วแต่นะครับนอนที่ไหนสุดแท้แต่แต่ว่าการปรับรัฐมนตรีอย่างหนึ่งก็คือการปรับรัฐมนตรีซอยมหาดไทย ต้องไปปรับนะคุณผู้ชมครับที่นั่นวุ่นวายสองแถวกับมอไซค์ต่อยกันทุกวัน ต้องไปจัดระเบียบครับท่านรัฐมนตรีซอยมหาดไทยจะต้องดูแลนะผู้ชมครับอันที่3ครับประเด็นที่สำคัญที่สุดคือปัญหาเกษตรกรคือราคาเงาะโรงเรียนตกต่ำนั่นหมายความว่าต้องแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุแก้ไขไม่ยากหรอกครับคุณผู้ชมครับการแก้ไขปัญหาก็คือ การยกระดับฐานะการศึกษาจากเงาะโรงเรียนมาเป็นเงาะมหาวิทยาลัย เมื่อปรับเสร็จปุ๊บเนี่ยคนก็แห่ไปเรียนเสียค่าหน่วยกิตแพงขึ้นก็ทำให้มีเงินหมุนเวียนในมหาลัยก็มีรายได้เป็นกอบเป็นกำครับผู้ชมครับอันที่3ก็คือข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุและกรมกระทบประสาท นะครับอันนี้สำคัญมากนะครับผู้ชมครับคือสร้างความปั่นป่วนให้กับนักวิทยาศาสตร์และก็ผู้ชำนาญการทางน้ำนะครับเป็นอย่างมากทีเดียวก็คือ พายุโซนร้อนลูกหนึ่งที่ไหลเข้ามาสู่ทำให้ฝนตกในเขตกรุงเทพมหานครปริมณฑลประมาณ80 มิลลิเมตรต่อวันนะครับ5 วัน 6 วันติดต่อกันพี่น้องประชาชนก็กังวลกลัวน้ำจะมาบ้างอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมครับคือพายุที่ชื่อว่าแกมี ครับ เพราะว่ามีความกังวลว่าแกไม่ได้บอกว่าแกมีอะไร พอมาแล้วก็ไปครับมาไวกว่าที่คิดมาแล้วก็ไปแกมีอยู่นั่นแหละครับไม่ได้บอกว่าแกมีอะไร ก็สร้างความกังขาให้กับประชาชนและก็พี่น้องประชาชนชาวไทยเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับผู้ชมครับและก็พายุผ่านเข้ามาในก็ทำให้ภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยนี่อากาศหนาวเย็นและก็มีหมอกปกคลุมในตอนเช้ามืดขับรถขับเรือก็ระมัดระวังครับผมตามชาวเขาอะไรประมาณนั้นนะครับมีถนนผ่านไปมาเริ่มมาแล้วครับหมอกครับ หมอกหนาหูหนาตามากคุณผู้ชมครับ ถ้ามาแบบนี้ผมว่าไม่ใช่หมอกหรอกครับเป็นการเผาไร่ที่มากกว่าครับผู้ชมครับ เจ้าของห้องข่าวนี่นะครับผมไปจ่ายค่าเช่าเลยครับนะครับจะได้มีที่อ่านข่าวกันครับผู้ชมครับและระวังทางนี้ท่านผู้ชมส่วนภาคกลางของประเทศไทยของเรานี่นะครับผมนะต้องระวังฝนตกนะครับผู้ชมครับฝนตกหนักเป็นครั้งเป็นคราวกระปิดกระปอยตกไม่เลือกที่นะครับผู้ชมครับจะตกเป็นหย่อมๆนะครับผมนะความกดอากาศต่ำจะทำให้มีฝนตกเป็นบางครั้งบางครั้งมาแล้วครับ ฝนนะครับผมนะฮะตกก็ไม่ตกที่ไหนมาตกบนหัวผมเนี่ยครับผู้ชมครับ ตกตรงซีกซ้ายครับไม่เป็นไรครับ ผมย้ายเก้าอี้มาที่ซีกขวาดีกว่าครับแม่ฝนไม่ตกโล่งดีจังครับผู้ชมครับเห็นไหมฮะสบายมากให้มันตกฝั่งนี้แหละครับเมินซะเถอะครับผมไม่เกี่ยวกับผมอยู่แล้ว นะครับผู้ชมครับนั่นคือปัญหาฝนตกครับแล้วก็มาดูภาคใต้ของเรา14จังหวัดนี้ระวังการถลายเลื่อนของเปลือกโลกนะผู้ชมครับทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้แผ่นดินไหวนี่ก็จะสามารถเป็นอันตรายกับการใช้ชีวิตประจำวันคนที่อยู่ตึกสูงอาคารสูงนะครับผู้ชมครับนะครับผมนะซึ่งอันตรายมากๆเลยทีเดียวเมื่อแผ่นดินไหวนี่ก็มีวิธีแก้ไขนะครับผมมันเอ็นเอียงไปมานะครับผมวุ่นวายนะครับแล้วก็ภาคอีสานของเราเนี่ยระวังลูกเห็บตกครับผู้ชมครับลูกเห็บนี้อาจจะตกลงมานะครับผมเป็นครั้งเป็นคราวเมื่อมีฝนตกแรงกดอากาศต่ำนะครับก็จะทำให้ กลุ่มเมฆเกาะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนทำให้มีลูกเห็บลูกเห็บไม่อันตรายหรอกครับแต่ถ้าเป็นพ่อเห็บแม่เห็บนี้จะอันตรายเป็นอย่างมากนะครับ นะครับ ครับผม เอาละครับคือลูกเห็บมันตกไม่ไหวแล้วครับถ้าลูกเห็บตกมีเมฆมีหมอกแบบนี้หันไปดูครอบครัวขำกันเลยดีกว่าครับผู้ชมครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวขำที่จะทำให้ค่ำคืนนี้ของคุณได้ฮากันจนตากรอก
ไอ้เมื่อคัมภีร์มีอันเดียว
ใช่
แต่เราทั้งสามคนอยากได้งั้นเราก็ต้องมาประยุทธ์กัน
ได้ แมงมุมและขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมากัดกระมุมกันเพราะว่าพลังอันยิ่งใหญ่ครับคุณหมอมักจะมาพร้อมกับภาระอันใหญ่ยิ่ง หมอว่าภาระไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ
เชิญพบกับ4พิธีกรอารมณ์ดีโจ๊กโซคูดีเจเทาเทามิกบรมวุฒิและไก่มีสุข
สวัสดีครับ พบกับพวกเรานะครับในซิทคอมวาไรตี้ และนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เรามาพบกับคุณผู้ชม เรียกว่าเราเตรียมงานกันมาอย่างดิบดีรับรองว่าคุณผู้ชมนะครับหลับสบายแน่นอนคืนนี้เพราะว่าจะได้ไปแต่ความขำ
ความสุขทุกอย่างที่เรามีวันนี้เตรียมมาเพื่อคุณผู้ชมเลย
ถูกต้องดูอย่างคุณไก่นี่ครับวันนี้แต่งตัวมาพร้อมกับเปิดรายการเราเลย
ยังไงครับ
จุดโคมยี่เป่งได้เลยครับผม
นี่ เขาเรียกว่าเดสพริว
อ๋อเดสมิลเหรอครับ
พริว
อ๋อ
แล้วพี่ตั้งใจมาก
ครับ
เคยเห็นพี่ไก่ทาปากสีแดงออกทีวีไหม
ไม่เคย
ไม่เคยครับ
นี่ครั้งแรก
โอ้
โอ้โห
เอาเลิกเอาชัยมากๆระวังปากสีแดงจะไปอยู่แถวหน้าเธอ
ครับผม
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับที่วันนี้เป็นเทปแรกครั้งแรกของเราเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
คุณเชาเชาครับคุณมีประสบการณ์อะไรที่เรียกว่ามันๆเกี่ยวกับครั้งแรกอะไรอย่างนี้ไหม
ครับ
โอ้
ประสบการณ์เสียวครับ
โอ้
เฮ้ยพี่ จะมาเล่าอะไรตรงนี้เนี่ยผู้หญิงเขาอยู่เขาไม่ชอบ
พี่ชอบ
เรียบร้อยประสบการณ์เสียวของพี่ครับครั้งนั้นเนี่ยเขาอยู่เรียนอยู่ปีหนึ่ง
ครับ อืม
ไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆเมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อืม ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวหลับไป
อืม
เผลอตื่นมาอีกที
อืม
ขณะลืมตาเชื่อไหมเสื้อผ้าหายหมด
ครับ
โอ้ย
เกลี้ยง
โอ้
โอ้
และที่สำคัญคือมีผู้หญิงนั่งทับพี่อยู่
ครับ นั่นไงนั่นไง
แต่ตรงนี้ยังไม่ค่อยเสียวเท่าไหร่
อ๋อ
ครับ
มันมาเสียวตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหน
ไอ้ผู้หญิงที่นั่งทับมันหมุนคอได้
นี่เสียว นี่ทั้งเสียวทั้งมัน
ทั้งเสียวทั้งมัน
ขับมอเตอร์ไซค์ข้ามหมูสามชั้น
ขับมอเตอร์ไซค์ข้ามหมูสามชั้นมันจะเสียวจะมันได้ยังไงโจ๊ก
ขับมอเตอร์ไซค์เสียวไหม
เสียว
หมูสามชั้นมันไหม
มัน
ทั้งเสียวทั้งมัน
แล้วคุณไก่ล่ะครับ
คะ
คุณไก่มีอะไรบ้างไหมครับ
มีค่ะ
มีอะไรครับ
มีสุข
โอ้
ถือว่าเป็นวันแรกที่เรามาเจอกันแน่นอนนะคะนับจากนี้ความสุขความสนุกของคุณจะอยู่ในครอบครัวขำของเรา
ถูกต้อง ใช่แล้วครับในเมื่อที่เรามาเป็นเทปแรกในวันนี้เราไป
ใช่ไหมคะ
ครับ
พบกับขำรับเชิญท่านแรกเลยนะครับ
ขอเชิญพบกับน้องวิววรรณรสสนธิชัยค่ะ
จับตรงนี้ที่หัวใจ กล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดู เป็นแบบไหนเมื่อจับมือจับจะรู้ จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน รักเธอนะรักจากใจเพราะเธอ